เออ เอามาให้เบิ่งแม่มึงบาดนี่
ลกกาก็นั่งดำนั่งลกแหละนี่
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งคนหลกกล้าเด้อ หลกกล้าดำนา โอ้ย กล้ามันกะอันนี้อยู่ตั๊วเจเนาะ
เอาหม่องใด
เออ กล้ามันกะอันนั้นอยู่ น้ำบ่มีพี่น้องเอ้ย น้ำแห้ง ดำนา ดำนาน้ำบ่มี น้ำแห้ง <laughs> หืม